Welcome to FinSpace ที่จะทำให้เรื่องการเงินของคุณเป็นเรื่องง่าย
มาดูวิธีวางแผนชีวิตตามช่วงอายุ สวัสดีครับ มิ่งครับ
โมค่ะ
พี่ครับ
คนหน้าเงินของเรานะครับ ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 12 แล้วครับ ตามหัวข้อที่เราเกริ่นกันไปตอนแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาพูดถึง guideline ชีวิตกันนะครับ
ครับผม เพราะว่าการใช้ชีวิตนะครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ตายตัว วันนี้เราเลยจะมาแนะแนวทางเหมือนเป็น guideline เทคนิคเล็กๆน้อยๆดีกว่า เพื่อให้คุณผู้ฟังอ่ะ
อืม
ได้รู้กันว่าช่วงอายุเท่านี้ถึงเท่านี้อ่ะมันควรที่จะมีรูปแบบยังไงบ้าง
ใช่ ซึ่งตรงนี้เราก็จะแบ่งเป็นช่วงอายุทุกๆ10 ปี ตั้งแต่ช่วงอายุ 20 อายุ 30 อายุ 40 แล้วก็อายุ 50 อันนี้เราก็เอาเหมือนแบบไปหาบทความมาเพื่อมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันครับ
อ่า
จากเว็บไซต์ Forbes ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างไรก็ดีเนี่ยเราเชื่อว่าการวางแผนชีวิตเนี่ยมันก็จะแล้วแต่บุคคล แต่ว่าอันนี้เราเหมือนแบบการมีไกด์ไลน์คร่าวๆว่าเฮ้ยช่วงอายุ
ใช่ครับ
เท่านี้เราควรมีใช่
ควรทำอะไรใช่
มีแผนการไว้คร่าวๆมันก็ไม่เสียหาย โดยเฉพาะใครที่เพิ่งเข้าสู่ชีวิตการทำงานเนี่ยจะงงว่าเฮ้ยอายุช่วงนี้เราทำอะไรดีครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยตอบโจทย์ให้ทุกๆคนได้
ได้ดีเลยแหละผมว่า
ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันที่ช่วงอายุแรกเลยก็คือช่วงอายุ 20 ซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ย น่าจะเพิ่ง เรียนจบมาแล้วก็เริ่มหาอาชีพแรกทำกันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นวัยสำหรับพวกเราเลย
ใช่ครับผม
ใช่ก็คือเพิ่งเรียนจบแล้วก็มีงานทำได้ปีสองปี
อ่า
ใช่
ใช่
ซึ่งคราวเนี้ยเขาก็บอกว่าเราอ่ะไม่ควรมีอาชีพเดียว
อ่
อืม
เราควรจะมีอาชีพที่2ก็คือเริ่มต้นทำฟรีแลนซ์หา
า
อืม
สิ่งที่เราทำได้อ่ะ แล้วก็เหมือนแบบเอาไปต่อยอดทำอาชีพที่2เพื่อหารายได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะว่าในปัจจุบันนะครับเพราะว่าค่าครองชีพ
อืม
ในกรุงเทพเนี่ยถ้าใครยิ่งทำงานอย่างเงี้ยค่ารถค่าอาหารอะไรเงี้ยก็บวกเพิ่มไปอีกแล้วผมว่าถ้าแบบ มีรายได้ช่องทางเดียวอย่างเนี้ยอาจจะไม่พอจริง
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็หาเป็นการหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นด้วยได้ทำงานอะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนเรายังมีพลังเยอะเราก็ต้องแบบเน้นทำงานเยอะๆไปก่อน
ๆอืม อืม
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าข้อ2เขาให้สร้างเว็บไซต์เพื่อเก็บผลงานตัวเอง
อื ม
อืม
ตรงนี้คิดว่าไงครับคุณมิ้ง
ผมว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบ portfolio ของเรานะครับที่แบบ
อืม
เหมือนเก็บผลงานรวบรวมไว้เหมือนแบบเก็บประสบการณ์เราไว้ในนั้นด้วยดีกว่า
อืม
ยิ่งแบบถ้าผลงานเราดีอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปต่อยอดกับอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย
ใช่ครับ แล้วก็ข้อ3เขาบอกว่าไม่ยึดติดกับสาขาที่เรียนจบ ให้เราเนี่ยเสริมทักษะใหม่ๆตลอดเวลา ผมว่าก็สอดคล้องกับเหมือนยุคปัจจุบันนะที่เทคโนโลยีมันก้าวหน้าตลอดเวลามันเหมือนมี
อืม อะไรที่หลากหลายอืม
ความรู้ใหม่ๆ การเรียนรู้มันก็ง่ายขึ้นการที่เราจะ
ใช่ ใช่
เสริมสร้างทักษะอะไรใหม่ๆเนี้ยเดี๋ยวนี้ออนไลน์มันก็มีให้เราพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมาะกับคนอายุ
ใช่
20 อย่างเราเนี่ยควร
ใช่ แบบ
เสริม
ยิ่งในปัจจุบันนะเพราะว่าเหมือนว่าเวลาเราเดินอยู่กับที่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วถ้าเกิดเราเดิน
เรียนรู้
อืม
ก้าวไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสที่แบบจะได้อะไรมากขึ้นไปอีกเยอะเลยอะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ข้อ4นะครับก็บอกว่ายังไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องในตอนนี้
อืม
ครับผม ข้อนี้ก็ มันก็จริงนะสำหรับเด็กจบใหม่อะเพราะว่า อย่างถ้าเปรียบกับตัวเองอย่างเงี้ยเวลาจบเงี้ยก็คือเหมือนแบบ อยากเรียนรู้ต่างๆมากมายคือแบบ เพื่อที่จะแบบอยากได้เงินที่สูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมเอออยากมีประสบการณ์แต่คือด้วยช่วงเวลาของเราแล้วก็หลังจากที่เราเพิ่งเรียนจบมาเงี้ยเวลามันสั้นอ่ะ
อยากมีประสบการณ์มากขึ้น อืม
เราไม่จำเป็นที่แบบจะต้อง
อืม
รู้ทุกอย่าง
advance หมดทุกอย่างใช่ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้
บางเรื่องมันอาจจะขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะด้วย
ใช่แล้วก็ช่วงเวลาผมว่าก็จริงๆนะสำคัญ
ก็เหมือนกับที่เราเคยแนะนำกันไป EP ที่แล้วนะคะเกี่ยวกับช่วงจังหวะชีวิต
อ่า ขายของอะเนอะกลับไปฟังกันได้ใช่ไหมครับ
นิดนึง ก็กลับไปฟังกันเนาะ
พอมาถึงอายุช่วง30นะครับถึง40ผมว่าในบทความเขาก็เขียนไว้ว่ามองหาแนวทางชีวิตที่ชัดเจนขึ้น
อืม
อะไรหลายอย่างอะไรหลายๆอย่างนะครับมันก็คงต้องแบบชัดเจนขึ้นในช่วงระดับหนึ่งอะมากกว่าตอนช่วงอายุ20ไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าที่การงานแล้วก็รายได้ที่เข้ามาก็คงต้องแบบเป็นรายได้ที่แน่นอนมากขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
ผมว่าตามพวกเนี้ยก็ต้องตามมาด้วยภาระ
มันเป็นช่วงแบบว่าที่เราต้องสร้างตัวสร้างครอบครัวด้วยแหละเราต้องคำนึงถึงภาระหลายๆอย่าง
ต่างๆดีกว่า อืม
ใช่เพราะว่าเหมือนอายุ20เราอะยังสามารถเหมือนแบบเสี่ยง
ใช่ยังเรียน
อืม
ได้เยอะอยู่แต่พออายุ30ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าเราต้องรู้ว่าอาชีพของเราอะเหมือน
รู้
career path ว่าอนาคตเราจะโตไปเป็นอะไรอะไรมันไม่สามารถเปลี่ยนงานได้บ่อยขนาดนั้น
อืม จริงเหมือนเราก็ต้องแบบแน่วแน่แล้วในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
แล้วก็ในอันที่สองนะครับบทความเขาจะเขียนไว้ว่าไม่ยึดติดกับ ชื่อตำแหน่งที่ได้รับนะครับ ผมว่าข้อนี้ใช่ไหม มันคือการเรียนรู้ป่ะหรือเพิ่มพูน ให้มากขึ้นไปอีกอะ
อืม
ตามจริงอะมันก็จะสอดคล้องกับข้อแรกนิดนึงนะ ที่เหมือนกับว่าก็คงแบบไม่ต้องย่ำอยู่กับที่อะแบบว่าเหมือนกับเราจะอยู่ในระดับที่แบบ
อืม
advance แล้วแต่เหมือนกับว่า
เราก็ควรหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วย
อืมใช่ไม่ใช่เหมือนเราก็ stop อยู่แค่นั้นน่ะหยุดอยู่แค่นั้นมันก็ไม่ใช่
มาที่ข้อ3ก็คือเราต้องพบปะผู้คนใหม่
ผมว่าอันเนี้ยสำคัญมันจะคล้ายๆกับ connection
ๆหา
อืมใช่
ซึ่งว่าในปัจจุบันนะการทำงานทุกสายอ่ะถ้ามี
connection
connection ที่ดีอ่ะมันก็จะทำให้เราสามารถไปต่อได้ไกลแล้วก็อ่ะเหมือนแบบว่าทำอะไรได้ง่ายขึ้นดีกว่า
อืม
มี connection
ใช่รู้จักอยากทำนู่นทำนี้อ่ะมีคนแนะนำให้ปรึกษามันก็เหมือนแบบเป็น connection อย่างหนึ่งแล้วก็แบบ ต้องเป็นคนที่อัธยาศัยดีไหมอะเหมือนแบบว่า make friend ได้ในระดับหนึ่งอะครับ
ใช่ครับ
ในข้อสุดท้ายของอายุช่วง30นะครับเขาก็จะบอกว่าแสดงความเป็นผู้นำ
อ่า
อืมในข้อนี้ช่วงอายุเนี่ยผมว่า เหมือนการเป็นแบบ ระดับหัวหน้าในแต่ละตำแหน่งอย่างเงี้ย
อืม
ก็คงต้อง เป็น leader ที่แบบว่ามีอำนาจหรือแบบทำให้
คนที่เหมือนเป็น เรา คนที่เป็นลูกน้องสามารถเชื่อใจเราได้ว่าเราสามารถคุมลูกน้องได้นะสั่งงานให้ถูกจุด
อ่า ใช่ อือฮึ
ทำให้งานสามารถเป็นไปได้อย่างใช
ผ่านไปได้ด้วยดี
่
ก็คือเหมือนต้องแบบคุมทีมหรือแบบผมว่าอันเนี้ยมันก็เกี่ยวกับการทำงานที่แบบเป็นทีมเวิร์กป่ะในระดับหนึ่ง
อืม ใช่แสดงความเป็นผู้นำเพื่อมี ภาวะความเป็นผู้นำ
อืม
ให้คนเชื่อเราให้ได้
ใช่
มาถึงช่วงอายุ 40 ปีนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้เรามองหาโอกาสใหม่ๆเพื่อเป้าหมายทางการเงิน
อืม
อืม ผมว่านี่นะครับมันก็เหมือนแบบ ด้วยภาระที่เพิ่มขึ้นดีกว่าเพราะว่าอะถ้าเก็บพ่อแม่อย่างเงี้ยก็ต้องถึงในช่วงที่เขาวัยเกษียณแล้วเขาไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ใช่ เหมือนภาระ
อ่าใช
หน้าที่เรื่องเงินอะไรเงี้ยมันตกอยู่ที่เราหมด
่ ก็ต้องมาตกที่เราไหนจะแบบแล้วก็สุขภาพต่างๆของเราด้วยอีกอะครับเพิ่ม่เข้าไปอีก
เพราะว่า ใช
การที่เราจะหาช่องทางหรือเป้าหมายทางการเงินที่แบบเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบแต่อายุ40มันอาจจะแบบ ตำแหน่งงานที่ดีขึ้นหรือแบบรายได้ที่มั่นคงแบบมั่นคงจริงๆอะผมว่าเป็นช่วงที่แบบ
ใช่
ต้องพีคที่สุดสำหรับการทำงานดีกว่า
ใช่
เพราะว่าประสบการณ์อะเราก็ต้อง แน่นแล้ว
ใช่การหางานที่เหมือนแบบ ทำให้เรามีโอกาสทางด้านการเงินสูงขึ้นก็อาจจะดีกว่า
ที่ดีขึ้นใช่ครับ เพื่อที่จะเอาสามารถเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้อีกอาจจะแบบไปลงทุนหรือแบบอะไรต่างๆครับเพื่อทำให้มันสามารถเพิ่มพูนขึ้นไปได้อีกด้วย
ใช่ครับ
มาถึงหัวข้อที่สองนะคะบอกว่าเลือกว่าจะให้คุณค่ากับอะไร
ครับ อ่า
อย่างเช่นครอบครัวการทำงานสุขภาพหรือบางคนโฟกัสที่
ท่องเที่ยวใช
เที่ยวรอบโลกอะไรอย่างนี้
่
เพราะว่าบางคนก็บางทีคนโสดอะไรเงี้ย
อืม
มันโฟกัสกับการเก็บประสบการณ์ชีวิต
ใช่
ก็ว่าไป
บางคนก็อาจจะแบบเป็นช่วงที่เขาเก็บตังค์มาได้จำนวนหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบอยากหาความสุขให้กับตัวเองบ้าง
อืม
หรือว่ามีลูกก็อาจจะให้ความสำคัญกับลูกมาก
ใช
ใช่
่
ที่สุด อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่บุคคล
ใช่ครับ
มาที่ข้อ3นะครับ เราก็จะต้องไม่ตกเทรนด์แล้วก็ติดตามเทคโนโลยีอยู่เสมอไม่ว่าเราจะอยู่สายงานอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
ในอุตสาหกรรมต่างๆเทคโนโลยีมันจะไปข้างหน้าเสมอ
ใช่
จริง
เราอายุ 40 เนี่ย เราเป็นระดับหัวหน้าแล้ว เราต้องติดตามเทรนด์ต่างๆ เพื่อให้เรารู้ว่าตอนเนี้ย ลูกน้องเราอ่ะ มี เขาเรียกว่ามี เครื่องมืออะไรใหม่ๆไหม
อ่าใช่
อืม
เราก็ต้องเข้าใจ
ใช่
เพราะว่าอุตสาหกรรมมันก็จะเปลี่ยนไปตลอดเวลา มีเครื่องมือใหม่ๆให้เราใช้อย่างเงี้ย ถ้าหัวหน้าหลังเราไม่รู้จักเครื่องมือเนี่ย
อืม
ลูกน้องอาจจะไม่เชื่อถือความเป็น
อืม
อืม
ผู้นำอาจจะลดลงก็ได้ แล้วก็ข้อ4ก็คือ เมื่อเราอายุ 40 แล้วเนี่ย ประสบการณ์ที่เราผ่านมาเนี่ย ก็จะค่อนข้างเยอะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยบันทึกประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาไว้
อืม
เพื่ออาจจะเป็นบทเรียนให้
อืม
ครอบครัวลูกหลาน หรือว่าอาจจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นๆ
อืม ส่งต่อกันไป
อืม
เป็นการส่งต่อประสบการณ์ที่ผ่านมาของเรา เพื่อเป็น
ใช่ครับ
ใช่
ประโยชน์ต่อคนอื่นต่อไป
ใช่
มาที่ช่วงอายุ 50 กันบ้าง คราวนี้ก็โอ้โห
อืม
อืม
ช่วงอายุ 50 นี่ก็เป็นช่วงอายุที่ค่อนข้างแก่ละ
เขาบอกว่าครึ่งชีวิตเราแล้วอ่ะ
เป็นวัยสูง ครึ่งชีวิตแล้ว
อ่าก็จริง
อืม
ใช่
ครับ
ข้อแรกเลยเขาก็บอกว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดี
อืม
ก็จะสืบเนื่องจากข้อ
อืม
ข้อที่แล้ว
เมื่อกี้ข้อที่แล้วคือเราต้องเก็บประสบการณ์
ประสบการณ์
ใช่
เยอะๆ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับ น้องๆเด็กๆรุ่นต่อไปฮะ
รุ่นรุ่นต่อไป
เพื่อให้ประสบการณ์มันเป็นประโยชน์
อืม
ก็คือข้อ2ก็คือเหมือนที่เขาบอกเลยใช้ประสบการณ์เนี่ยทำสร้างประโยชน์
อืม อ่าฮะ
ว่าเราสามารถสร้างประโยชน์อะไรให้กับคนอื่นให้โลกได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ข้อ3เขาบอกว่าให้โฟกัสผลการดำเนินงานของบริษัท อันนี้ก็อาจจะ อยู่ที่แล้วแต่คนไหมว่า
ใช่
บางคนอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว
ใช่
อาจจะอยู่ที่ตำแหน่งงานของ
ใช่แล้วแต่ตำแหน่งงาน
ใช่ใช่
คนด้วยดีกว่าครับ
ของคนด้วย ถึงเราจะเป็นลูกน้อง ผมก็คิดว่าน่าจะ
แต่ก็ต้องโฟกัส
ก็ต้องโฟกัสเหมือน
ก็ต้องโฟกัส
นะครับ
กัน
อยู่ว่างานที่เราทำอยู่เนี่ย
เพราะว่าเหมือนแบบทุกคนในองค์กรหรือแบบอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยผมว่าก็สำคัญสำหรับ
อืม
การทำงานในบริษัทหมดเลย
เพราะว่าเราก็ใกล้จะเกษียณแล้ว
อืม
ซึ่งข้อ 4ก็คือเราก็ต้องเริ่มวางแผนการเกษียณอายุ
อืม
อ่า
เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะเกษียณกันอายุ
ถูกต้อง
60 70 จริงๆก็แล้วแต่บริษัทนะ
ใช่ครับผม
ใช่
ใช่ เราต้องวางแผนเกษียณว่าอายุมากกว่า 60 ขึ้นไปเนี่ยเราจะ มีเงินเก็บเท่าไหร่เราต้องใช้
เท่าไหร่
อืม
เงินเท่าไหร่
อืม
ต่อเดือน
อะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนล่วงหน้า ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่าเกิดปัญหาได้ว่าแก่ไปแล้วก็ต้องยังทำงานอยู่เพราะไม่มีเงินใช้อะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ก็ต้องวางแผนกัน
ใช่ แต่อย่างเนี้ยครับผมว่าการวางแผนเกษียณอายุอะที่ดีอะมันควรเริ่มที่แบบตามจริงอะเราเริ่มตั้งแต่เนิ่นๆที่แบบ30ขึ้นไปเลยก็ได้นะเพราะว่า
อ่า ใช่
เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะแบบตกงานหรือว่าประสบอะไรบ้างดีกว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามีการวางแผนที่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่สบายขึ้นในช่วง
ใช่
หลังจาก50ไปนะครับ
เรียกว่าการวางแผนการเงิน
อืม
ใช่ค่ะ
เราควรเริ่มทำตั้งแต่อายุ จริงๆเริ่มทำตั้งแต่เริ่มทำงานเลยก็ได้
ใช่คิดไว้เลย
เราต้องเก็บเงินให้เป็น
ว่าหลังจากแบบ50หรือ60ที่เราหลังจากที่เราตัดสินใจว่าจะเกษียณอย่างเงี้ยเราอยากจะใช้เงินเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่เงี้ยเดี๋ยวเนี้ยผมว่ามันมีแชร์กันเยอะมากมายเลยที่แบบว่า
อืม มีชีวิตแบบไหน อืม
เป็นความรู้ทั่วไป
ให้สามารถ ให้สามารถแบบคำนวณได้ว่าคุณอยากมีเท่าไหร่แล้วก็ตัดต่อเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับหาอ่านกันได้ง่ายมากแต่ถ้าเกิดว่าใคร อยากรู้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับที่เพจ
หรือ
FinSpace อ่า
FinSpace หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ FinSpace ก็ได้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีบทความเกี่ยวกับการวางแผนการเงินความรู้การเงินทั่วไป
ใช่ อืม
ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้
ใช่
เรื่องการเงินแล้วก็
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทักแชท Facebook เข้ามาถามเราก็ได้เลยนะครับพวกเราอยากมีคำตอบให้อย่างแน่นอน
ใช่ครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับสูตรไกด์ไลน์ชีวิต
อ่าครับผม
ตามช่วงอายุเลย 20 30 40 50 ว่าใครช่วงอายุไหนควรทำอะไรบ้าง
อืม ผมว่าอันเนี้ยเป็นข้อที่ดีเลยนะเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่คิดถึงช่วงอายุในอนาคตดีกว่า
ใช่บางคนยังไม่วางแผนอะไรเลยด้วยซ้ำอันนี้ก็จะเป็น
ใช่
guideline คร่าวๆ
อืม
ให้ทุกคนอาจจะไปทำตามได้ ตามช่วงอายุเลย
ใช่ครับ สำหรับวันนี้นะครับคนหน้าเงินก็ ลาไปก่อนนะครับ
เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะ